ยาสีฟันซิสเทมมา เครื่องดื่มฉลาม สกาแคร์เพอร์เฟก SPF 30
กลับสู่รายการชิงช้าสวรรค์ค่ะ กับช่วงนี้ชิงช้าสวรรค์ Contest เรายังคงความตื่นเต้นนะคะ เพราะตอนนี้ค่ะเป็นบรรยากาศของปีที่ 7 ค่ะ รอบชิงแชมป์ฤดูร้อนนะคะ ซึ่งรอบนี้ค่ะเป็นรอบเพลงช้าเก็บคะแนนกันไว้ก่อนเลยค่ะ
ผ่านไปแล้วเมื่อสักครู่นี้มาจากจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ พนมทวนชนูปถัมภ์กับบทเพลงองค์เดียวในโลกนะคะ
มาถึงโรงเรียนพระปฐมวิทยาลัยจากจังหวัดนครปฐมครับส่งเข้าประกวดด้วยบทเพลง จำปาลืมต้นโอ้โห
ถ้าพร้อมแล้วค่ะไปพบกับโรงเรียนพระปฐมวิทยาลัยจากจังหวัดนครปฐมกับบทเพลงจำปาลืมต้นค่ะ
โอ้จำปาลาไกลให้วิโยค คมใจโศกตัดใจลาคลาให้หวน เจ้างดงามยิ่งนักจักเชิญชวน น้องไม่หวนคืนบ้านนา พี่อาลัย
เดือนห้าหน้าแล้งลมแรงพัดช่อมะม่วงไผ่ล้อลมเหมือนคนล่อลวงหัวใจข้ากลวงเหมือนโดน มีดหั่น คิดถึงจำปานี้หน้าคนบางเดียวกันเจ้าอยากเป็นสะใภ้นายพันหันไปบางกอกไม่บอกสักคำเดือนห้า ผ่านไป นี่มันก็ใกล้เดือนหก อีกไม่ช้า ฝนคงจะตก รถพื้นพื้นนาข้าวกล้า ชุ่มช่ำเดือนหกปีนี้ ไม่มีแรงจะไถดำเจ้าจำปาทิ้งหน้าเคยทำทิ้งกำข่าวกล้า ไปหาห้อง แอร์ไอ้หนุ่มบ้านนา หน้าตา มันดำเหมือนทานผิวคล้ำดำกลานเพราะงานมันหนัก จะแย่ รูปข้าไม่สวย ไม่เหมือนคนรวยห่มแพร คน บ้านนอกกินจอกกินแหน มีแต่ทางแพ้ช้ำใจช้ำใจ เดือนห้า หน้าแล้งลมแรงพัดช่อมะม่วงยินเสียงทุยกูร้องหารวงเหมือนข้าห่วงหาจำปาฟัน ไฟ หอมดอกจำปา โรยรินส่งกลิ่นไปไกล ยิ่งคิดถึงคนที่จากไกลแอบยืนร้องไห้ ใต้ต้น จำปา เดือนห้าหน้าแล้งลมแรงพัดช่อมะม่วงยินเสียงทุยกูร้องหารวงเหมือนข้าห่วงหาจำปาฟัน ไฟ หอมดอกจำปาโรยรินส่งกลิ่นไปไกล ยิ่งคิดถึงคนที่จากไกล แอบยืนร้องไห้ ใต้ต้น จำปา
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
สวัสดีค่ะ
มาแล้วนักร้องผู้นี้
มาแล้วน้องแมน
น้องแมน
แนะนำตัวอีกสักครั้งค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อน้องแมนนะครับนายเจษฎาโชควิเศษครับ ตอนนี้ก็กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ครับ
เป็นยังไงบ้างคะความรู้สึก
ก็รู้สึกกดดันนะครับ แล้วก็ตื่นเต้นด้วยครับวันนี้
โอ้โหรุดเอฟเพลงนี้ทำไมมันจากที่มาให้ครูป่ะกลิ่นดอกจำปาด้วยนะ เหมือนดูหนังสี่มิติเลยเก้าอี้สะเทือนสะเทือนแล้วก็มีกลิ่น มีลมมีอะไรด้วย ทำไมกลิ่นมาจากไหนลูก
อาจารย์เขาอยากให้ท่านผู้ชมในห้องส่ง แล้วก็ท่านคณะกรรมการครับผมได้ ชมแบบ4มิติครับผมก็เลยมีกลิ่นมาด้วยครับ
นี่อย่างนี้เขาเรียกสี่มิติ
มีกลิ่นสี่มิติจริงๆ
รอบนี้เป็นรอบสำคัญจากคำคอมเมนต์ของครูบาอาจารย์สำหรับตัวน้องแมนเองเอาไปพัฒนาอะไรมาบ้างคะ
ครับผมก็เรื่องการแต่งกายครับผมก็แต่งกายให้ดูแบบเป็นลูกทุ่งมากขึ้น แล้วก็เข้ากับเนื้อหาของบทเพลงครับ
กับบุคลิกของเราโดยรวมอย่างเงี้ยนะคะให้น้องแมนพูดถึงพนมทวนนิดนึง
ครับผมกับสำหรับโรงเรียนพนมทวนชนูปถัมภ์นะครับแล้วก็บ้านใกล้เรือนเคียงกันนะครับ ก็เหมือนพี่เหมือนน้องกัน
ค่ะ
ทั้งสองโรงเรียนก็ทำเต็มที่นะครับ ยังไงก็เป็นคู่แข่งกันเฉพาะในเวทีนะครับ ข้างนอกเรายังรักกันเหมือนเดิมครับ
โอ้น่า
นี
ค่ะดีมาก
รักมาก
่ มา
เชิญอีกหนึ่งโรงเรียนเลยค่ะ
ขอบคุณน้องแมน
ค่ะขอเชิญพนมทวนชนุปถัมภ์นะคะจากจังหวัดกาญจนบุรีขึ้นบนเวทีค่ะ
ค่ะ